หันเว้าใส่แล้วตอนเมื่อบ้านหันเว้าเว้าว่า
โอ้
คือเป็นหยังคือต้องว่าเอาผัวเฒ่าแท้ผัวคือเฒ่าแท้จังซี่นะ
โอ้
แต่ก็
หมู่เว้าให้
แม่นแต่ก็เว้าคืนคือกัน
อือ ว่าจั่งใดล่ะบัด
ว่าจะได้แบบว่า เอ้าผัวเขาว่าว่าเนาะคือได้ผัวเฒ่าก็เลยเว้าใส่หมู่ว่า แล้วโตได้ผัวหนุ่มแล้วโตได้ส่ำกันบ่ก็เลยเว้าใส่เขาจังซี่
โอ้
เออ
น้องมนต์นี่เว้าตอกหน้าเลย
โอ
แม่น
้
โอ้ แล้วน้องมนต์บ่ย้านเพิ่นเครียดใส่น้องมนต์บ่
คือแบบว่า บ่แล้วเขาก็บ่ไว้ใจบ่ไว้หน้าน้องมนต์เนาะ
โอ้ ก็ตอบสวนกลับเลย
อ๋อ
แม่นก็เลยถามก็เลยบอกเขาว่าอ้าวโตได้ผัวหล่อโตได้ผัวหนุ่มโตมีทองใส่บ่ก็เลยเว้า
โอ้
ว่าพวกเราจะไป
บ่าวไซมีแขกรับเชิญแล้วน้องมนต์
ไปกัดกลุ่มสีฟ้าให้
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตาย
น้องมนต์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปหมดดีไหม
มื้อนี้บ่าวไซสิมาถามความรู้สึกของน้องมนต์เกี่ยวกับความรักที่ว่าน้องมนต์กับบ่าวต้นเนาะ อ้ายอยากถามว่าตะกี้แต่ก่อนไอ้ต้นมาจีบเจ้าจั่งใดเจ้าจั่งใจอ่อนยอม
เปิดใจ
รับเลาเปิดใจว่าอายุเลาห่างกับเจ้านี่
เออ ยี่
ซาว ซาวสองปีจั่งซี้นะ
ก็คือแบบว่าหยอกกันซุ
ข้อยอยากถาม
เออ
มื้อซุมื้อหั้นนะหยอกกัน
ตอนนี้
หยอกบ่
คือ
กลุ่ม
แม่นเพิ่นหั้นมาหยอก
กลุ่มพวกเราเยอะแล้วนะ
ร้านข้อยหั้นขายก๋วยเตี๋ยวนำเพิ่นมาส่งหมู่ซุมื้อซุมื้อเด้เพิ่นก็หยอกจั่งซี้นะ
อย่าเพิ่งต้องใช้มือ
หยอกหยอกไปหยอกมานี่แต่แรกเจ้าก็มักหรือบ่หยอกหรือบ่หยอก
ฮึฮึเขาบ่ได้มัก
อ้าวบ่ได้มักเป็น
โอ้โห กลุ่มของพวกเรา
คือแบบว่าบ่จักนำเขาสั่งไปได้สิได้แบบนั้นหั้นนะข้อย
เราใกล้แล้ว
โอ
สั่ง
้
อ๋อ คือน้องมนต์นี่สั่งบ่าวต้น
แม่นบ่ได้มัก
โอ้ บัดนี้เพิ่น เพิ่นมาหยอกนี่ มาหยอกซุมื้อแม่นบ่
แม่นมาหยอกซุมื้อ
คือเป็นได้ได้เห็น เห็นเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นจั่งใด ลี้บ่เห็นเพิ่นน่ะ
ลี้
ลี้
แม่น
อ้าวเป็นหยังจึงลี้บัดนี้
อ้าสั่งบ่มักเนาะคือว่าเห็นหน้าก็เบื่อเขาบ่มักเนาะ
สีสีของพวกเราตาย
ผู้บ่าว
สั่ง
อ่า
เฒ่าแล้วบ่มัก
เพิ่นหยอกหั้นนะเราเป็นหยังเราเด็กน้อยอยู่เนาะผู้เฒ่ามาหยอกจั่งซี้นะผู้ใหญ่มาหยอก
อ๋อ อ๋อ ตอนนั้นจักปีอายุตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะประมาณสิบเจ็ดปีนี่แหละประมาณสิบเจ็ด
ดี ดี
สิบเจ็ด
แม่น
อ้าว
แม่นหยังตาฮวกเดี๋ยวนี้
ดีดีดี
ดดับอีกแล้ว
โอ้
ก็ซื้อให้แต่ว่าบ่ได้กินหยังแพงดอกกินแบบ
โอ้ กินหยังล่ะ
กินข้าวปุ้นบ่หมากหุ่งบ่จั่งซี้นะ
โอ้ แบบความคิดเจ้านี่คิดว่าเลาเอาใจเจ้าจั่งซี้เจ้าก็คิดแล้วบ่ว่าเออเลามักเจ้าจั่งซี้นะ
ก็บ่รู้ว่าเขามักหรือบ่มักแต่ตอนนั้นหั้นแบบว่าเห็นความดีของเขาหั้นนะแบบว่าเขาเอาใจหั้นนะ
อ๋อ เอาใจเจ้าแพ้คนที่เอาใจบ่
พ่อ เขาเรียกปลาสีไหนในในตะกร้า
แม่น
เอ้าสมมุติว่าไอ้ต้นอายุหลายกว่าเจ้าห่างกันยี่สิบสองปีนี่ซาวปีจั่งซี้ คนอื่นมามองเจ้าว่าได้ผัวเฒ่าเจ้าบ่อายบ่
บ่บ่อาย
บ่อายบ่
แม่น
อ๋อ คือว่าเจ้าภูมิใจแล้วคันว่าอายุห่างกันได้ส่ำนี้ภูมิใจส่ำไอ้ต้น
แม่นภูมิใจแล้ว
โอ้ ได้ผัวเฒ่านี่คือว่าตั้งเป้าจั่งซี้บ่รึจั่งใดความคิด
ความคิดบ่
อืม
ในใจหั้นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองหั้นต้องได้ผัวอายุหลายกว่า
กระลำ กระลำ
อ๋อ
คือแบบรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องมนต์
แม่นรู้ในใจ
เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเพิ่นตั้งใจคิดว่าชีวิตเพิ่นนี่สิได้แฟนคนแก่กว่าอายุหลายกว่าคือบ่าวต้นนี่พี่
แม่น
ตะกร้าที่เราจะตัก
น้องเนาะ อายุก็ห่างกันจักปีแหละ
หาล่า
ยี่สิบสองบ่ตอน
ยี่สิบสองเลยเนาะ
แม่น
ป๊าดโธ่
ยี่สิบสองปี
สมมุติว่าหมู่น้องมุ่นคือสิอายุน้องมุ่นว่าเห็นน้องมุ่นได้บ่าวต้นจังซี่อายุห่างกันจังซี่หมู่บ่ได้ว่าเว้าบ่ว่าเออน้องมุ่นได้ผัวเฒ่าผัวหยังคนบ่ได้ว่าบ่หมู่
หมู่หั้นเว้าใส่แล้วตอนเมื่อบ้านหั้นเว้าเว้าว่า
โอ้
คือเป็นหยังคือต้องว่าเอาผัวเฒ่าแท้ผัวคือเฒ่าแท้จั่งซี้นะ
โอ้
แต่ก็
หมู่เว้าให้
แม่นแต่ก็เว้าคืนคือกัน
อืมว่าจั่งใดล่ะบัด
ว่าจะได้แบบว่า เอ้าว่าเขาเว้าว่าเนาะคือได้ผัวเฒ่าก็เลยเว้าใส่หมู่ว่าแล้วโตได้ผัวหนุ่มแล้วโตได้ส่ำกันบ่ก็เลยเว้าใส่เขาจั่งซี้
โอ้
เออ
น้องมนต์นี่เว้าตอกหน้าเลย
โอ
แม่น้
โอ้แล้วน้องมนต์บ่ย้านเพิ่นเครียดใส่บ่น้องมนต์บ่
คือแบบว่า บ่แหล้วเขาก็บ่ไว้ใจบ่ไว้หน้าน้องมนต์เนาะ
น้องมุ่นก็ตอบสวนกลับเลย
อ๋อ
แม่นก็เลยถามก็เล้ยบอกเขาว่าอ้าวโตได้ผัวหล่อโตได้ผัวหนุ่มโตมีทองใส่บ่ก็เลยว่า
โอ โอ
โอ
อวดเขาจั่ง้ซี้
้
อือได้กันได้ผัวเฒ่าแต่ว่าก็มีทองใส่ได้ว่า
โอ
ก็เลยเว้าจั่งซี้
้
อืม
ตอนนั้นน้องมุ่นจะค่ายเลยบ่
แม่น แม่นแบบว่าบ่ได้ซ้อนะตอนนั้นหั้น
อืม
บ่ได้อยากร้ายแต่ว่าหมู่เว้าให้จั่งซั้นหั้นแบบ
โอ้
เฮาก็สวนกลับเลยแม่นบ่อ๋อ
ว่าเป็นหยังต้องได้เอาผัวเฒ่าแม่น
ทองนี่บ่าวต้นนี่ซื้อให้น้องมนต์บ่
แม่นหาเงินเก็บเงินนำเดียวแหละซื้อ
อ๋อ อ๋อ
หาเงินจากประเทศไทยนั่นแหละเก็บเงินนำเดียวแล้วก็ซื้อเมือเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองจั่งซี้นะ
อืม จักบาททองเอาไอ้ต้นซื้อให้
ตอนนั้นหั้นบาทหนึ่ง
โอ้บาทมือบาทหนึ่งตอนนั้นจักจักจักหมื่นตอนที่น้องมุ่นได้
ตอนนั้นหั้นประมาณสามหมื่น
โอ้สามหมื่นก็ถือว่าแพงเด้พี่น้องเนาะสามหมื่นตะกี้ก็ถือว่าแพงในทองเนาะบ่ฮู้ว่าซุมื้อนี้จักบ่ฮู้ว่ามื้อบาทหนึ่งจักหมื่น
ห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นบ่
ห้าหมื่นปลาย
โอ้กันเว้าใช้นี่คือสิอีกหลายปีพี่น้องพุ่นละหา YouTube แบบสร้างได้หลายๆพุ่นละพี่น้องฝาก เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งได้เด้อหลายๆเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ใส่สิมีทองใส่ย้อน เอฟ ซี นี่ล่ะต่อไปพี่น้องเอาอ้ายอยากถามว่าน้องมุ่นนี่ตอนแรกๆถือว่าแล้วแบบว่าเราซื้อของหยังมาให้กินนี่โดนปานใดน้องมุ่นจังใจอ่อนจังจะว่าเออคนนี้แหละใช่แล้วสิพร้อมจะเป็นแฟนแล้วนี่จะเป็นผัวแล้วว่าไงเอ้า
โดนและเกือบปี
เกือบปี
แม่น
อ๋อตัดสินใจได้ฮอดปีนั้นคือว่าไอ้ต้นมาอยู่นำนำน้องมุ่นเลยบ่หรือว่าน้องมุ่นไปอยู่นำไอ้ต้น
คือน้องมนต์หั้นอยู่บ้านเฒ่าแก่เนาะคือว่าคันว่าสิให้อ้ายต้นไปอยู่นำมันก็บ่คือซี้นะหั้น้
โอ
น้องมนต์ออกไปอยู่นำเพิ่นและให้อ้ายหั้นอยู่ห้องน้องมนต์เพราะตอนนั้นหั้นคือญาติพี่น้องก็รับรู้หมดรู้หมด้
โอ
แม่นว่าสิเอาผัวจั่งซี้นะบอกทางบ้านนั่นแหละ
เพิ่นก็เพิ่นก็ยินดีนำแม่นบ่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามว่าสิเอาผัวแล้วก็แล้วแต่น้องมนต์ตัดสินใจบ่
บ่เพิ่น แม่นเพิ่นบ่ได้ห้าม
อ๋อถือว่าโอเคได้พี่น้องเนาะคันว่าแม่ยอมรับว่าเออคันอยากได้ผัวก็แล้วแต่ลูกแม่นบ่แล้วแต่ใจลูก
แม่นเพิ่นบ่ได้ห้าม
อ๋อ พี่น้องเนาะนี่คือชีวิตของน้องมนต์เนาะบ่ได้เกี่ยวว่าสิได้ผัวหนุ่มผัวเฒ่ามันอยู่ที่คนเฮาว่าฮักจริงบ่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
บ่แม่นแต่ว่าเออได้ผัวหนุ่มแล้วเอออวดโอ้หมู่ว่าได้ผัวหล่อบ่แม่นนะพี่น้อง
แม่นสมัยนี้มันบ่แม่นแล้ว
บ่แม่น
เจ้าได้ผัวหล่อแต่เจ้าบ่ทำหากินเจ้าบ่หาอิหยังก็บ่ละแม่นแม่นได้แต่ผัวแหละแย่งแต่ผัวหล่อหั้นแหละ
คือเก่าเนาะพี่เนาะ โอ้ คันผัวเฒ่าเป็นคนดีเฮาก็ภูมิใจ
แม่นคันว่าเราได้ผัวเฒ่าผัวขยันขยันหาเงินหาคำเออก็นั้นบุญเฮา
เออนี่แหละ เออ
คันได้ผัวหล่อก็นั่งแยงผัวหล่ออยู่นั่นแหละบ่หากินคือจัง
นั่นแหละพี่น้องเนาะจำผู้ใดเบิ่งคลิปเบาไส้เนาะหรือว่าสาวๆหรือว่า เอฟ ซี น้องมุ่นเพื่อนน้องมุ่นมาเบิ่งเนาะสำหรับน้องมุ่นนี่ได้แฟนคนอายุหลายกว่านี่เพิ่นภูมิใจได้พี่น้อง
แม่น
หนึ่งมาเพิ่นได้ทองสองมาเพิ่นแฟนเพิ่นเอาใจพี่น้องเนาะอยากได้หยังหรือว่าแล้วแต่จะกินหยังบ่าวต้นเพิ่นก็ไปซื้อให้กินนะพี่น้องเนาะแต่สมัยตะกี้เนี่ยเพิ่นเอาใจซื้อหยังมาให้น้องมุ่นกินทุกมื้อเมื่อเมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนนี่แล้วแต่น้องมนต์โทรสั่งได้บางเทื่อ
โอ้ตามตามใจเมีย
เออตามใจเมีย
อ๋อตามใจผู้สาวตอนนั้นเป็นผู้สาวเด้
แม่นผู้สาวตามใจผู้สาวนี่
อ๋อ
ตอนนั้นหันตามใจบางเทื่ออยากกินตำกระปุ้นตำมะฮุ่งแบบอยากกินของมะม่วงมะม่วงสินะ
อ๋อ
ของหวอกของหวานจังซี้
ที่ที่บ่าวไส้อยากถามที่ว่าบ่าวไส้เนี่ยเป็นส่องบ่บ่ยอดที่ว่าไอ้ต้นเอาหยังกวบหัวกวบหยังแล่นมาให้เจ้ากินน่ะหยังตอนนั้นน่ะ
เออตอนนั้นหันฝนตกเนาะฝนตกฝนตกลิ้นแล้วเพิ่นเอาถุงหิ้วหั้นนะถุงยางหิ้วหั้นกวมหัวสวมหัวสวมใส่หัวแล้วขับรถมาส่งของกินให้น้องมนต์
โอ้เฮ็ดเฮ็ดปานนั้นว่าจังเอาใจน้องมุ่นได้นะ
แม่นแม่น
ตอนนั้นน้องมุ่นเนี่ยถือว่าใจอ่อนที่สุดแล้วว่าคนนี่ใส่แล้วแม่นบ่
ตอนนั้นหั้นยังบ่อ่อนแล้วก็
ยังบ่อ่อนอีก
ยังบ่นี่เอาป๊าดโต
แม่นแล้วมีช่วงโควิดรถโควิดน้องมนต์บ่มีเงินแล้วก็เลยลองยืมเงินเพิ่น
อ๋อ
ยืมเท่าไหร่น่ะ
ยืมหั้นจำบ่ได้แล้วน่าจะน่าจะสองพันน่าจะ
สองพันบ่
ประมาณนี้แม่นแล้วใส่เพิ่นพันหนึ่งก็เลยเพิ่นให้คืนพันหนึ่งเอ้ยใส่เพิ่นหั้นสองพันแล้วเพิ่นให้คืนน้องมนต์พันหนึ่ง
เพิ่นบ่เอาเบิดอีก
แม่น
ป๊าดโตพี่น้องนี่คือน้ำใจบ่ต้นเนาะสิ่งที่มีให้น้องมุ่นถือว่าโอเคได้พี่น้องบ่ใส่ว่าบ่ต้นนี่ยอมรับเลยพี่น้องเนาะที่ทั้งที่น้องมุ่นยืมเงินทั้งที่น้องมุ่นบ่มีเงินกินข้าวเนาะตอนโควิดไผๆก็สิฮู้คือกันว่าตอนโควิดเนาะบ่ใส่ก็ย้านออกบ้านก็บ่ได้บางวันก็กินต้มไข่เนาะบ่ใส่ก็มาม่าไปซั่นเนาะประคองชีวิตตอนนั้นเนาะเพราะว่าย้านติดโควิดมันมาแรกๆก็ฮ้วยเห็นข่าวเห็นหยังก็บ่ใส่ก็ย้านแล้วของอยู่โรงพยาบาลก็มื้อหนึ่งก็เป็นสิบว่าติดโควิดโอ้ยบ่ใส่ก็ย้านคือกันเนาะ
แม่น แม่น
จากที่ว่ายืมเงิน สองพัน แล้วก็เราก็ให้น้องมุ่นก็คืนลาว สองพัน
ยืมสองพันแล้วเพิ่นให้น้องมนต์คืนพันหนึ่ง
โอ้คือความหมายว่าน้องมุ่นนี่ทั้งที่นี่น้องมุ่นสิให้เพิ่น สองพัน แต่ว่าน้ำใจเพิ่นเอาพันเดียวคืนถือว่า
แม่น
เงินพันหนึ่งก็แบ่งครึ่งว่าไงเนาะ
แม่น
คืนน้องมุ่นเพิ่นบ่เอาเบิดเต็มนะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้องบ่เกี่ยวเด้อว่าอายุน้อยอายุหลายสิมีความแตกต่างว่าเออได้ผัวเฒ่านี่มีคนเว้าคนว่าน่ะบ่แม่นพี่น้องอยู่ที่คนดีบ่ดีคนหล่อก็ได้แต่ความหล่อ
แม่น แม่นกินบ่ได้ความรอ
หาหยังกินบ่ได้พี่น้องแม่นความน้องมุ่นว่าแหละหล่อกินบ่ได้แม่นบ่
แม่น แม่นกินบ่ได้
นี่แหละพี่น้องอย่าว่ากันเนื้อคู่นี่มันบ่ออกไผเข้าไผพี่น้องเนาะคนเฮาอายุน้อยได้ผัวอายุหลายก็มีคนอายุหลายได้ผัวเมียเด็กน้อยก็มีเนาะแต่ละคนมันก็บ่คือกันมุมมองแต่ละคนคือน้องมุ่นก็คือว่ากับไอ้ต้นก็ห่างกันยี่สิบสองปีเนาะแต่น้องมุ่นเลือกไอ้ต้นบ่ได้เลือกคนหล่อเพราะหยังจึงเลือกคนไอ้ต้นนี่เพราะว่าความหล่อกินบ่ได้น้องมุ่นว่าแม่นบ่น้องมุ่น
แม่นกินบ่ได้
โอ
ถ้าว่าได้ผัวหล่อก็แยงแต่ผัวนั่นก็
้
ข้อยละส่ง
ว่าได้
บ่ทำมาหากินก็บ่ได้เงินเลยเนาะบ่มี
ข้อยเฮ็ดน้อยเดียว
แม่น
กิน
แม่นบ่มีกิน
ได้พันกว่าวิว
กินกับเกลือก็บ่ได้เด้บ่แซ่บ
โอ้ยกินกับเกลือหันอยู่บ่ดนดอกความหล่อหันอือ
โอ้ <laughs> ใส่บ่ได้แล้วเนาะความหล่อเนาะ
แม่นความหล่อใช้บ่ได้ซุมื้อนี้ใช้มีแต่ใช้ชีวิตก็ด้วยเงินซุมื้อนี้บ่มีเงินก็เขาก็บ่อยากอยู่นำแล้ว
เอ้าไอ้ถามนี่ซุมื้อนี่น้องมุ่นอยู่กับไอ้ต้นจักปีแหละที่ได้คบกันมานี่
สามปีปลายแล้วเอากันมา
สามปีลูกโอ้สามปี
แม่นสามสามปีจะเข้าสี่ปีแล้ว
โอ้พี่น้องถือว่าก็โดนเติบแล้วเนาะบ่ยอดเนาะ
แม่นๆ
สามปีแล้วได้เข้าสู่ปีที่สี่แล้ว
แม่น
ถือว่าก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ
แม่นหยัง
กับไอ้ต้นเนาะบ่ว่าอายุห่างกันก็เท่าใดขอว่าจิตใจของคนเฮาเนี่ยฮักกันก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเนาะเอ้าให้น้องมุ่นฝากว่าไผไผว่าน้องมุ่นว่าได้ผัวเฒ่าว่าให้น้องมุ่นก็อยากให้น้องมุ่นฝากพี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิปบ่าวไส้เอ้า
ฝากฝาก
ก็ฝากว่าเออบ่ให้เว้าว่าเออได้ผัวเฒ่าผัวหนุ่มผัวลอยนะบ่บ่
แม่นสมัยนี้หั้นบ่ต้องเว้าแบบว่าได้ผัวเฒ่าผัวหนุ่มเพราะว่าสมัยนี้หั้นเขาแข่งกันแบบทำหากินแข่งกันหาเงินหาคำ
จ้า มันเมียแล้ว
อ๋อ
เรื่องแบบว่าสิเฒ่าสิหนุ่มหั้นบ่บ่ขึ้นบ่เกี่ยวซุมื้อนี้
บ่เกี่ยวแม่นบ่น้องมนต์
แม่นบ่เกี่ยวคันเจ้าได้ผัวหล่อผัวเจ้านอนนอนตั้งแต่ตื่นสิบสอง สิบสองโมงหรือว่าสิบเอ็ดโมงบ่ตื่นก็บ่ได้นั่น
เนาะบ่ทำมาหากินก็คือเก่า
แม่นแม่น
อย่างไอ้ต้นนี่เฒ่าเลาก็ทำมาหากินความขยันตื่นแต่ตีสี่พุ่นนี่
แม่นตื่นตั้งแต่สี่
เที่ยงเออตีสี่เด้
แม่น
ที่ได้ยินแล้วว่า
แม่น
โอ้ยโทรมาปลุกบ่าวยอดแต่ละมื้อตีสี่บ่าวยอดโอ้ยกำลังนอนเออๆ
แล้วตื่นแล้วตื่นหรือยังซ้ำเศร้าบ่
ๆก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะก็ว่าซ่านบ่บ่ได้ว่าดอก
บ่อย่าว่า
<laughs> เอ้า พี่น้องเนาะมาถึงจุดนี้พี่น้องมาถึงคลิปสุดท้ายยังอีกเนาะเอาไปได้สิตัดออกเอง